ความเดิมตอนที่แล้ว
คุณบ๊อบไปไหน
ไปเลย ไปเลยเหรอ
แล้วนิวคุงอ่ะ
นี่ไง
แล้วคุณบ๊อบอ่ะ ช่วยนิวคุงก่อนช่วยนิวคุงก่อน
มาครับ
โอ้ยอ๋อเดี๋ยวทีละคนทีละคนก็ได้
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
คุณครูไม่ต้องเปิดใช่ไหมเนี่ย <chuckles>
ไม่ต้องต่อไปเลย
สวัสดีพีเก
สวัสดีค่ะ
ฮะอะไรเกิดขึ้น
อ๋อผีเกย์ไงผีเกย์ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ
ใช่ในตำนานเป็นไง
ผีเกย์
พอหัวเราะเสร็จลินจังก็เป็นคนมีมารยาทเลยหัวเราะกลับหัวเราะมาหัวเราะกลับไม่โกง
หัวเราะดุดันเลยนะประเด็น
คุณครูจะมาตุ๋ยพวกเราอะนะ
ใช่
แล้วตุ๊กจริงจังอะไรแรก
บ้าเหรอเราเป็นผู้หญิงนะเป็นผีเกย์ได้ไง ต้องตุ๋ยนิวคุงกับคุณวอฟอ่ะ
เอาตุ๋ยชะนีก่อนดิฆ่าชะนีแล้วเก็บผู้ชายไว้
เออ
โอ๊ย กลัวจุง
ประจุงนะมอง เอาคุณนิวอยากโดนตุ๋ยไงฮะ
ไม่
<laughs>
นิวคุงต้องหยาดแน่ๆเลยในใจลึกอ่ะ
ไม่ ไม่
อันนั้นนั่นนั่น
ในใจลึกๆผมรู้คุณนิวคิดนะ
เขาปฏิเสธ
โอ้ยด่านมืด
<laughs> มาแล้วอย่าให้ความ
นี่
โอ้โหด่าน
มืดครอบเจ้า
อือหือ
นี่มันด่านแห่งความตายนี่หว่า
นี่มันตะตะขอนี่นะ
ด่านเมื่อกี้ก็แบบ ไอ้นี่ละ
ด่านที่ตายก็ด่านนี้ <chuckles>
ไม่เป็นไรพีเก
ใช่
ไม่เป็นไรผีเกย์ได้นะ
ผีเกย์เล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นตัว
เราเป็นผีน่ารัก
กับดักเปล่า
กับดัก
เฮ้ยอะไรวะ
มั้ง ที่นี่ไม่เคยเห็นนะ
น่ารักฟิงนะทุกคนมามา
อุ้ยระเบิดพลังคอสโม
อ้าวทำอะไรไว้เอ้ยทำไมอัดไปครับ
เฮ้ยด่านนี้เจ๋งอะ คือถึงจะ map map เดิมแต่ว่ามันก็เปลี่ยนเปลี่ยน pattern ใหม่นะ
ใช่
ชอบตรงเนี้ย
ถ้าเกิดแบบ
<laughs>
เอาอะไรแม่งระทึกอยู่ในหัว
<laughs>
ผีอะไร
คุณครูเดินผ่านเดินผ่านไปแบบดื้อๆ <laughs>
เรากำลังแหลกๆอยู่แป๊บนึง
อ
อ๋อ
ผีแหลก๋ผีแหลก
อผีแหลกนี่เองไม่ใช่ผีเกย์ผีแหลก
อ๋อ
ขอขออืม
ทีแรกเอานี่ใครครับเนี่ย
ทำไมมันติดรัวๆเลยวะ
เขาเอง
ผีแหลกที่แสนน่ารักและทรงเสน่ห์
เขาเอง
มูซาชิจิโร่ไว้ฮอพรุ่งนี้เรียกใส่รอเราอยู่
โอ้
โปเกมอนโกฉันเลือกนาย
เฮ้ยใช่
เย้ย
เฮ้ย
เอ้ยเห็นพลังงานบางอย่างค่ะเห็นวิญญาณ
เห็นวิญญาณ
ญาณที่เจ้าจะถูกลงทัน
ข้าเห็นเกย์
เขาเห็น
ใครเกย์
วิตูทุกคน
ไหนอะเขาอยู่ไหนเฮ้ยทำไมตึบตึบ ตึบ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 หมอบก่อนเลยครับ
มอบมอบ สั่งมอบแล้ว
หมอบหมอบ
หมอบหมอบอะไรไม่ได้เกณฑ์ทหาร
<laughs> เฮ้ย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 
ถ้าผีกดชิปวิ่งได้นี่ epic มากเลยนะ
โอ้เห็นแล้วครับ
นี่ก็วิ่งแล้วนะ
เขาเดินผ่านไปอีกแล้วครับ
โคตรโกงเลยอย่างนั้นน่ะ
เดินผ่านไปดื้อๆนะครับ
อืม
คุณครูอยู่ไหนเหรอช่วยบอกหน่อยสิ
คุณครูอยู่
คุณครูครับ
ไม่
อยู่ไหนครับ
ครู
พี่ครับ
อยู่เรียน
คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
<chuckles>
น้องพับก็มา
เธอเด็กเธอยังเล็ก
บอกอายุเลยเนี่ย
แอบ เธอนั่นแหละ
ก็นี่ก็วัยเดียวๆกันหมดนะ เล่นต่อกันหมดทุกคนเลยในห้องเนี้ย
เออ เขาใสๆไงใช่
อ้าว
ใส
อืม
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมแทงน้ำ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนวะ เอาจะวิ่งใครวิ่ง
อย่าให้ความมืดครอบงำเจ้า
หลังมาหันหลังมา หันหลังมา
มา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 ไปไหนไปไหน
ให้ความ ครอบงำเจ้า
โอ๊ยติดกับดัก
เฮ้ยดัก
โดนดิโดนดิ
โอ้แม่
โดนแล้ว
อ่าเช็ดเลือดเช็ดเลือดโดน
เจ้า
โดนกับดักเหรอ
ดิมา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 
โอ้ย
ไปไปกับผม
วางกับ
ไปจัด
เอา
ดักซะ
กับผม
คุณ
มา มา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 แล้วคุณแต่น่ารัก
ไหนบอกฆ่าผู้หญิงก่อนไง
โอ๊ย
เออเนี่ย
เออในว่าข้าวผู้หญิง
เอา
ไง
ก่อนไง
ฆ่าผู้หญิงเหรอ เอาไปก่อนเลยคุณนิว คือ
โอ้โหแขวนเลยเหรอ
มามา
เออดูมันวางกับดัก
แขวนแล้วเหรอ
แขวนแล้วครับ
มา แขวนแล้วผมแขวนแล้ว
โอ้โหอยู่สักไกลเลยแต่ละคน ทำไมไกลจังอะ
โอ้ยเกือบไม่ทันเร็วๆอันนี้
สุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเรา
ช่วยนิวคุงแล้ว
กัน
เดี๋ยวมันงอกแล้วมันงอกแล้วช่วยด้วยมันงอกแล้ว
งงแล้วเหรอไปเร็วช่วยนิวคุง
ก็เหรอ ถอนยังไงเนี่ย
อ้าหนีบขา
ไปดู
ตายเหรอ ถามจริงตายวะ
โอ้ยเจ็บขา ว้า
นิวคุงตายเหรอ
ครู
เออ
แล้วโดนไล่ต่อ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
มามามา
โอ้ยบ้าไอ้ผิดทางเหยคืออะไร
อยู่ไหน
อาคาร
เขาอยู่ไหนเนี่ย
เหมือนโดนแตะผมด้วยเลย
นั่นสินิวคุงอยู่ไหนอะ
ไม่เอาผู้หญิงไปเอาไม่ใช่ทำไม
ไปหาผู้หญิงนะ
อ๋อเห็นแล้ว
หาคุณนิวนั่นแหละ รักนิว
นิวอยู่ไหนอ่ะ
คุณ
โดนแบกอยู่เนี่ย
นิวคุงอยู่ไหนจ๊ะ นั่นไงโดนแขวนรอบสองอะโห
อ้า ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ ทำไมต้องฆ่านิวคุงก่อนนะคุณครู
เข้าตายเหรอ
เนี่ยเชื่อไม่ได้แล้วคำพูดคุณผีเกย์
ไปไปไปทำไป
เฮ้ย เอาไฟไฟหมด <laughs> โอ้
นี่
โอ้ไฟหมด
นี่ มันนี่
โอ้โห
คืนสู่เหย้าหน่อยเร็ว
ไหนบอก ไหนบอกเก็บผู้หญิงก่อนไงมันเล่นผู้ชายก่อนแล้ว
กิฟอยู่ไหน
นั่นสิ
ผมผมรักวอป
ดีจังซ่อมไปซ่อมเครื่องไปซ่อมเครื่องไป
ว่าจะให้ลุงวอปไปแบบอยู่ในที่ที่
โอ้โห
ลุง
ต้องอยู่ได้ไหมเนี่ย นู่น นู่นทาง ไม่ใช่นู่นทางซ้าย ทาง ไม่ใช่ทางนั้น ทางซ้าย
แล้ว
อา นั่นแหละ ตรงไปนั่นแหละ
ครูอยู่ไหนอะ
เอ้ยคุณครู
ใจเย็นใจเย็น
เวลาช่วยทำยังไง
เฮ้ย
เวลาช่วยทำยังไงคุณครู
ไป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 
ปล่อยเดี๋ยวนี้
ปล่อยทำไม
เวลาช่วยโกงอ่ะเฝ้า
เอาก็เราได้รับความเห็นแล้ว
เอาจริงเหรอเฝ้าเหรอ
เออเวลาช่วยทำอย่างนี้ดิ
ไม่รู้เกี่ยวไปก่อนไป
โอ้โหเออดีได้ได้อย่างนั้นใช่ปะ
ต้นไม้
โอเค
ก็
ไป
ครูโกงตลอดเลย
โอเคครับ ฮิวครับ
โอ้ก็เรามองเห็น ไป
ครูแม่งเฝ้า
ไป
พูดยา
คุณครูเฝ้าเหรอ
เฝ้าครับ เฝ้า
ทำไมคุณครูเฝ้าอ่ะเขาห้ามเฝ้ารู้เปล่า ผีเกย์เขาไม่เฝ้ากัน
ไปเร็ว หนี หนีไปก่อนครับ
ตายตาย
รอดไหมครับ
หนีไปไหน
น่าจะรอด
เข้าไปไป
ไม่นะทุกคน
ไปวิ่งไปแต่หนี เอ๊ะ ไป ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอเค
แน่แน่แน่ งานพระราม
อันนี้คืออะไร
แน่ค่ะ
เนี่ยเลย
เกิดอะไรขึ้น?
ดูเกเกมเมอร์ไม่ดีไม่ดีติดเกมแบบนี้ไม่ดีนะ ว้าว
ไป
วิ่งติดไอ้ห่าไอ้วิ่งติด
วิ่ง
มาเลยขออยู่ใกล้ๆตายนะ
โอ้ตายแล้วล่ะเราตายแล้วเนี่ยครั้ง
ไป
ถามจริง
สุดท้าย เออ
อ้าว งานเข้าแล้วไง
ไม่ชอบเฝ้าอ่ะแย่
คุณครูอยู่ไหนน่ะ
อยู่ที่ที่คุณกิฟตายอะ
ตายเลยเหรอ
ตายเลย
ได้ตายตาย
ใครบ้างมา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 
อ้าว งานเข้าแล้วเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย
ตายแล้วเหลือคนไม่เก่งที่สุดในโลกอยู่สองคน
คุณวอปได้อยู่แก้ได้อยู่
<chuckles> งานเข้า
แล้วลินน่ะ
ว่า ทะลุไปการเลยคุณครูไม่มาทางนี้หรอก
ทำ
นี่ต้องลองนี่ต้องลองคุณนี่ต้องลอง
แต่ที่
คือแบบคนเก่งไปเหรอเนี่ยเก๊คุณครูโหดจริงด้วยอ่ะ
คือครูมันผีเกย์ผีเกย์มันชอบตามกลิ่นตูดผู้ชายมันตามเร็ว
นะ ยังไม่ได้ตามกินตูดใครเลยแม่งเอ้ย
ตามผมเนี่ย
เออ
ก็จัดนิวคุงซะคนแรกเลยไม่ใช่เหรอ
นิว นิวก่อนไงผมแบบรักคุณนิวอะไรเงี้ย
กูเกลียดมึง
ไอโตชอบเธออย่างเงี้ย
กูเกลียดมึง
เป็นห่วง
คุณว่าแถวนี้เครื่องเหรอแถวนี้ก็มีเครื่องไม่ใช่หรอลองหาก่อน
อินเดียบอกแถวนี้ปกติไม่มีนะ
นั่นสิผมหาอยู่เนี่ย
มีปะ
อินเดียข้างล่างโอเค
น่าจะน่าจะซ่อมไปแล้วนะครับ
ลุงวอบอยู่นะ
อุ้ยเหลือสองคนเหรอ
ตามมามา มาให้เราตุ๋ย
ไหน
นินจาอืม
ขอแนะนำให้คุณก็เพราะ
<chuckles> อยู่ไหนวะ
คุณคร
ลอง
ที่ขวาที่ขวา
ู
นินจา
ว่าเอามาเอามาเอามา
คุณครู
ยัง ทำไมร้องโอเปร่าวะ
ทำไมร้องโอ้โห
เฮ้ยอ้าวทำไมลินจังซ่อมเอ้ยลินจังรักษาตัวเองเหรอ
เฮ้ย
ใช่
เจอกล่องไง
เจอกล่องกล่องฮิวตัวเองเหรอช่วยตัวเองอะไรเงี้ยเออ
ได้อะไรอ่ะ
อุ้ยจ้ะ
ผีไม่พัก อยู่ดอยแม่สาวน้อย โอ้ย
<chuckles>
คุณวับต้องไปแล้วล่ะคุณวับ
เฮ้ย
เหมือนเขา
เฮ้ยผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเอา หายค้าง
หาเครื่องหาเครื่องอีกสองอัน
เฮ้ยได้โอกาสแล้วเขา
ค้างเหรอ
โอ้ย
อีกเครื่อง
ลินจังอย่าเพิ่งไว้ใจทางไว้ใจทาง
newzkung ช่วยดูลินหน่อยแล้วบอก ช่วยช่วยแบบช่วยบอกหน่อยว่าควรไปยังไง
อ่า
พยายามเงยหนาเงยหน้ามองเขาเลยอ่ะ
ซ้าย้ซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายไปตรงไป
ไปคุยเธอในห้องน้ำชาย
สังเกตเห็นสังเกตเห็นยะ
โอ้ชิบหายอ่ะ
ติดหลังตัวเอง
สังเกตเห็นอะไร
แม่งเอ้ย
ซ้ายซ้ายไป
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเหลือลินคนเดียวเหรอเนี่ย
แล้วลุงบ๊อบอยู่
จอจอดับ
อยู่ใช่ปะ
อยู่ครับอยู่
อยู่อยู่แถวๆนั้นน่ะซ้ายซ้ายซ้าย
ช่วยบอกทางหน่อย
ย่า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 
อะไรเหรอ
มามา
เขายาเขายาเขายา
อย่าเรียกบ่อย
เขายาแล้วเดินไปตรงไป
ทำไมอ่ะรู้สึกเหงาใจใช่ไหมมามา
อย่าเรียกบ่อยเดี๋ยวบึ้ม <chuckles>
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินลินงง
สังเกต ลินเดเลสมองทางที่มันมืดๆแบบทางที่มืดๆ
เรียกบ่อยเดี๋ยวพึ่ง
มืดมืดอยู่ไหนวะเนี่ย บอกใหม่อะ
นั่นแหละ
มืด
ไปตรงไปจังตรงไปเลยตรงไปทางโล่งเลยอ่ะ
ตรงไปตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลย
เดินไปตามหนทางเข้า
แต่ว่าแถวนี้อันตรายอันตรายแถวนี้อันตราย
อืม
หลบไปก่อนหลบไปก่อน
อืม
แถวไหนอันตรายนะ
แถวนั้นน่ะ
คุณบ๊อบนี่ชิวเลยอ่ะ
แถวไหนก็ได้ที่มี
คุณบ๊อบนี่ชิวมาก
เออ
บ๊อบนี้นี่
สุดยอด
ขวาขวานั่นแหละนี่จ้ะซ่อมซ่อมซ่อมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ลินเดเลหยุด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 
เขาไปแอบกันดีกว่าเดี๋ยวคุณครูมา
โอ้โหโอ้ยโดน
ใช่
ไม่แย่แล้ว
รีบซ่อมรีบซ่อมรีบซ่อม
มาแน่มา ดูว่า
โอ้ตายตายตาย
เวลาแล้ว เวลาจัดงานแล้ว
โดนแขวนไปแล้วรอบนึงนี่นา
โอ้
เฮ้ยจริงปะว้า
ใช่
จังมีสมาธิสมาธิ
นี่ไงเกลือ
คุณบ๊อบไม่รอดคุณบ๊อบไม่รอดมีต้องสมาธิแล้วสมาธิ
ไปช่วยคุณวอฟก่อน
ไม่ไม่มีไม่ไม่ต้องช่วยแล้วตายแล้ว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วครับลาก่อย
จังมามาเร็ว
สมาธิจริงจังอย่าอย่าอย่า
มาให้เขา
คุณครูอย่าทำอย่างนี้
ตุยตูดลินจังแม่งใจเย็นใจเย็น
คุณครู ไม่
มามามา
จริงจังบอกแม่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 ใจเย็นใจเย็น
เร็วมาเร็ว
นี่
จริงจังหา
นี่
หนีหนี หนีเลยวิ่งวิ่ง
กดหมอบหมอบหมอบต้นต้นไม้ไปเลยหมอบต้นไม้ ต้นไม้บอกว่าต้นไม้ มีไม่ยากนะไม่มีหญ้าไม่ต้องเอาเอาหญ้าหาหญ้าหาหญ้า
ได้
หาย่าเหรอไหนย่าวะ
หยุดหยุดหยุด
นั่น นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนั้น หยุด ๆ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 
แหมอยู่ไหน
อา
มองรอบๆมองรอบๆหันมอง
หนีไปละหนีหนีหนีวิ่งดีกว่า
หันมองรอบๆหันมองรอบๆบอกให้หันมองรอบๆไงล่ะไม่หันมองแต่ข้างหลังอย่างเดียว
ไง ไหนไหนหนีไปไหน
หันมองรอบๆด้วย
เอาร้อยร้อยช่าง
นี่จังควรจะหาแถบดอหาแถบดอเร็วๆหาแถบดอ
ไปไหน มาดิ
อยู่ไหนอะ
มาดิมาดิสาวน้อยร้อยช่างมาดิเร็วมาจังมา
เอื้อ ไม่รอด ไม่รอดแล้ว
เขาพาเที่ยว
เอ้ย
เปล่า
ตามเขามาตามเขามา
ริน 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 ริน
โอ้ยคนสุดท้ายก็ไม่รอดเลยเนี่ยพระเจ้าช่วยกูอย่าพาจะได้โปรด
นี่ไง
ชีวิตสักครั้งเถอะ
ทำไงอะ
เอื้อ
เลยเหรอไม่ ไม่น่าระเบิดเลยเมื่อกี้อะ
เป็นวิญญาณของธรรมชาติ
โอ้คุณครูโคตรเทพอ่ะ
กลัวผีเกย์
เออผีเก๊แม่งน่ากลัวจริงๆว่ะเอาจริง
ชอบกวนเอาที่การเกิดที่แขวนแย่แย่แย่
โอ้โฮ แต้ม แต้มต้อง หมื่นแปดพัน <chuckles>
ชนะครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์
เอาใหม่คุณครูเป็นผีใหม่
อี
ไม่ต้องออกนะกดคุณครูกด exit คนเดียวนะ
ทำไมเซียนออดิชั่นกดไวอย่างเราถึงกดเกมนี้ไม่ได้
ก็ชินเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวพอรู้จังหวะแล้วก็ชิวๆแล้ว
เนาะ
อืม
หึ
เขียนตามมหาเทพ
เดี๋ยว ๆ ๆ <chuckles> ไม่น่าใช่แล้ว
แต่แต่คมดาบปราบเกย์
เย้ย
เออ
โอ้โห
ขั้นที่หนึ่ง
คุณนิวตุ๋ยตุ๋ยคำนี้ผมจะแบบเป็นคนดี
โอ้โฮ
จะแบบรักทุกคน
เอาเพียงไรข้าวโพด
ได้อันอื่นได้อันอื่นแมวข้าวโพดข้าวโพดแม่งก็เดินกันว่อนเลย
ข้าวโพดแม่งเดินงงยิ่หาย
<chuckles>
ตอนเราเป็นเราก็แบบเดินเดินข้ามหัวใครไปหลายรอบเลยแม่งมองไม่
ใช่
อยากเล่นไล่
เห็น
เดิน
ข้าวโพดน่ะ
คุณกิฟต์เฉียดผมไปประมาณสองเมตรอะ
ฮา
<laughs> ทำได้
<laughs> เขาไม่เห็นเลยอู้ไม่ใช่แค่ข้าวโพดอ่ะ
ฮาที่คุณกิฟต์ชน
ด่านไหนเนี่ย
อ้าว
โอ้สวัสดีกล่อง
เอาเฮ้ย เอา
ทำไม
เฮ้ย เดินไม่ได้
ผีติดบั๊ก ให้จริงเหอะ
เฮ้ย
อ้าว ผมเดินได้แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีโม้ผีโม้
ฮัลโหล test
เออ
เออโอเค
ผีโม้เปล่า แบบว่าเดินไม่ได้ อย่างเงี้ย แล้วเราไปใกล้ ๆ ก็เฉาะเลย <laughs>
เออ
เออผีโมนี่นะ
ผีแบบนั้น
ผีโม้
แต่เป็นผีน่ารักทิ้งนะทุกคนที่เราฟิวแล้วมันไม่เดินจริง ตอนนี้มันเดินได้แล้ว
ผีขี้ฮก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ผีขี้หก ขี้หกเบเบ้อะขี้หกตาลาละ
แม่งเออแต่ละเพลง
อื้อฮือ
เบเบ้
เพลงนี่แบบบ่งบอกอายุเลยเว้ย
ใช่
นี่มันคลิป Dead by Daylight เลยคลิปลงอายุคน
ใครใครใคร ใครทำมอเตอร์อยากเห็นหน้า
ใครครับ?
ใครอะไรคุณครู
อ๋อไม่ไม่มีใคร
ใครสักคนที่เกิดมาคู่กับฉัน
มั่วแล้วคุณครู
ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครู
<laughs>
เออถูกส่งมาคู่กับ
อื้อหือเกือบ
ไม่มีใครเลยอยู่นี้
ผมนี่เกือบระเบิดพลัง
แต่ใน พลังงานบางอย่างก็เป็นได้ดีหรือเปล่า เจอ
คือใครวะ
เจอใครอะเจอใคร
ไหน
เจอปืน
พี่ลินเหรอ
แม่ สาวน้อยร้อยช่างอยู่นู่นล่ะไอ้
อันนี้ผมใช้ไดเกียวนะครับเครื่องฟิต <chuckles>
ตักง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
อุ๊ยโอ้ยระเบิดพลังแล้วหนีก่อนแล้ว
คลิปนี้ยี่สิบบวกนะไม่ใช่เรื่องของติดเรทนะแต่อายุ
เออ
พวกเรามียี่สิบบวก
<laughs>
ผมนี่ระเบิดทางเป็นทางเลย
สวัสดีทุกคน I am the Flash
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
ผีน่ารักนะทุกคน
ใครอะ โซล่าเหรอ
โซล่าเลย
ร้านไหน
แล้วใครสวัสดี
ไปเราแหละ
กำ
ผมสวัสดีเนี่ยผมสวัสดีจ้ะ
มา
เอ้า
แม่ไม่เจอโอ้ยแน่ไหน เจ้าสาวน้อย โอ้ไม่สาวน้อยดูสายตาสิ
สาวน้อยร้อย้ล้าน
โอ
ไหนล่ะสาวน้อยของเราอยู่ไหนล่ะ
โอ้ซ่อมเกือบเสร็จแล้วนั้นไปทำต่อนี่นะ คุณครูไม่น่ามาหรอกตรงเนี้ยเออ
นี่มันเถื่อนนะไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เออ
คุณครูเล่นเป็นตัวอะไรอะ
เออนั่นดิคุณครูเล่นเป็นตัวอะไร
น่าจะแท็บน่าจะตัวกับดักปะ
อ๋อ
ไม่มีเสียงอื่นเลย
เอ้ยมีไฟด้วยครับนี่มีไฟด้วย
เอ้า ไฟไหนครับ
ตอนนี้ผมกำลังมองแบบว่าเสาไฟที่อยาก
ไฟ จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เสาตัดพืช
ตก
เห็นได้ไงเนี่ย อย่านะคุณครู
อ้าว
หนีกิ๊บหนี
ทำไมต้องพามาตรงเขาด้วยเนี่ย เขากำลังจะซ่อมจะเสร็จอยู่แล้ว
เขาขอ
ลาก ลากลาก
โดนคู่เลย
ไหนไปไหน
ตีกิ๊บทำไมคุณครู
อืม
โอ้ยโดนดุ
ตีนะทำอะไรกัดเหรอ
เออเรียบร้อย เรียบร้อยครับไปแล้วครับอือหือโกยแล้วครับไม่อยู่แล้ว
โอ้ยเธอโยม
ไปไหนล่ะเกบุรีอยู่นี่ปะเนี่ย เออไป
<chuckles> ทำไมเวลาข้ามมันข้ามช้าจังเนี่ย
ต้องวิ่งข้าม
เอ้ยเพิ่งจะตกเพิ่งจะรักษาเสร็จไอ้บ้า
เดินข้ามเดิน
ไอ้หนีไปไหน
ตรงนี้
ทำอย่างนี้
ตรงนี้ซ่อมแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้น ไหนเก็บขา หาเขาเร็ว
ไฟกระพริบกระ
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟ
ไปไหนฮะลุงบ๊อบ
เสียงใครเดินตามมาเนี่ย
ไม่รู้สิฮะ
เอา
โอ้โห
มันรอเราอยู่ มันรอเราอยู่
นี่
ไหน
มาแล้วมาแล้วโอ้ยมืดนะ
What
แล้ว
โอ้โฮ
อ่า
<laughs> สวัสดีครับคุณครู
โอ้
เร็วเร็ว
คุณครู
ผมรอให้ผมรอให้ผมรอให้
เออ
อ้าว ใครโดนอะ
ใครอยู่แถวนี้มาไหมรักษาให้เขาหน่อย
ผมรอให้อยู่
กิ๊บอยู่แถวไหน
มาครับ
ผมรออยู่ไม่เป็นไร
สาย
อ้าว กรรม แล้วรอด
<laughs> ไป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 
ไม่กิ๊บ
กำลังรออยู่โดยกระดับตัวเองเฉยคืออะไร
อ้าว
อุ้ยไม่เห็นกับดักอ่ะ
โอ๊ย <chuckles> โอ๊ย โอ้โฮ <chuckles> ผม ผมนี่ร่วงเลยนะครับ
นี่พระพระองค์ลงครับองค์ลง
โอ้โฮ ซ่อมจะเสร็จแล้วอันนั้นน่ะ มาซ่อมเร็ว
อันไหน
อันที่ผมโดนเนี่ย ใกล้ ๆ <chuckles>
นี่เลยฮะไปเลยครับไป
เอือ โดนอีกแล้ว
ไม่ คุณเวิร์บ
เดี๋ยวหนึ่งวันหนึ่ง
หลุดสิ หลุด
พยายามเข้าลูกพยายาม
หลุด โอ้โฮ ไม่น่าหลุดแล้วล่ะ โอ้โฮ ไอ้นี่มา <chuckles> นี่ เดี๋ยว ๆ นี่มันเพิ่งไม่กี่นาทีจะรีบตายไปไหนเนี่ย ฮัลโหล
นั่นสิอย่าเพิ่งรีบสิ
โอ้ มีวางกับดักด้วย ระวังนะครับ มันไปไหนแล้ว ครูมันไปไหน แล้ว
ไปดิทำไมแล้ว
อ้าว เรียบร้อย
เอาหลุดแล้วเหรอ
ซ่อมเรียบร้อย
อ่า
ซ่อมเรียบร้อยสิ
ก็ผมเห็นมอเตอร์อยู่นี่
มานี่มานี่คุณบ๊อบบ๊อบนี่มานี่มา
เฮ้ย
ไปไหน
โอ๊ย <laughs> ทำไมเจอแต่เราเนี่ย ฮะ
แป๊บแป๊บ
ตายแน่เลยคุณวอฟ
ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ทำไมต้องเจอแต่เราเนี่ย โอ๊ย เว้น ๆ ทำเป็นไม่เห็น
นั่นสิ
บ้างก็ได้ อา ตาย ลาก่อนทุกท่าน
ตายเลยเหรอ
โดน สอง รอบแล้ว
เมื่อกี้เห็นใครวิ่งตัดหน้าเราไป
เอือ
เขาปะ
ล่างสุด
ผู้หญิงปะ
จ้า
นี่ นี่ลอยขึ้นฟ้าเลย
ม็อบไม่น่าเลย
ไม่รีบเลย
จ้า
แต่ฮิวให้ไม่ทัน
อ้าว
เร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ริน
ไหนนะคุณครู
จังไปไหนแล้วจังหายไปไหนแล้ว
จะหนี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 
รอด รอดแล้วครับ รอดแล้ว ตายให้เพื่อน heal ดีกว่า พี่ริน heal เองก็ได้นะเนี่ย มีกระเป๋า
ใช่ใช่ใช่กำลังหนีอยู่
เฮ้ย ทำไมหัวเตียง
เฮ้ย
โอ้โฮ ระวัง
อะไรเนี่ยกำลังกระโดดอ่ะ
อุ้ย ครูอย่าเพิ่งรีบแขวนอ่อยๆให้หน่อย
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กลับ พาเดินพาเดินกลับบ้าน
แล้วคุณทำไมคุณครูไม่ทิ้งลินไว้คือลินเมื่อกี้ก็จังจะหาที่หลบอ่ะวอปนึกว่าแบบจะหลบได้ใช่ไหมคุณครูอย่าเพิ่งแขวนเถอะพาลินไปเที่ยวก่อนเออพาลินไปเที่ยว
อุ๊ยเก็บมากเลย ใช่ พา
ไปเที่ยวเราพาเดินมา
ครูแหละไปเที่ยวกันแล้วพาลินไปเที่ยวกัน
พาลินไปเที่ยว
พาลินไปเที่ยว
มามาตามเรามา
เออนั่นแหละ
อ้าว
เดี๋ยวปล่อยลินก่อนอย่าเพิ่งตีลินย่า
โอ้
จะปล่อยทำหอกอะไร
ปล่อยทำหอก
คุณครูเอาเลยทางลินว่ะ
ไม่
นั่นไงนี่
คุณครูรักษาให้หน่อยดิ รักษาได้ปะ
โอ้ รอด
ต้องรอ
ต้องต้องเดินอ่ะไม่ต้องผ่าน
ต้องรอ
ต้องรอครับ
รออะไรอ่ะคุณเดี๋ยวรอเพิ่มเลือดอ่ะมันมีกี่กล่องเลือด
อื้อฮือตก
เราไปช่วยลินจางกัน
แล้วประตูทางออกอยู่ไหนอย่านะอย่ามานะคุณครูเป้า
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เป้า
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เราเราอุ้มเราอุ้มมากลับบ้าน
ทำไมอ่ะลินดิ้นไม่ได้แล้ว
ดิ้นได้ดิ้นได้
อยากแขวน
มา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 
คุณครูเอาลินมาแขวนในใต้บ้านน่ะกิ๊บ
โอ้ย
เออ
เอือ
เออลินมีกล่องฮิวอ่ะลินถืออยู่
โอ้โฮตรงนี้มันแขวนได้กี่คนเนี่ยสี่เลยนี่นา
โอ้
เออสี่คน โอ้ยอีป้าดำนี่
อีป้าดำ <laughs>
กด เอ็ม หนึ่ง มีสิทธิ์ตายใช่ไหมล่ะ
ใช่
สิทธิ์รอดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ
คุณคร
ประมาณ
ู คุณครูจ๋าอยู่นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
ครับ
เขาอยู่ใต้บ้านอ่ะ
ดิว คุณดิว
ไม่มีใครมาช่วยเลย
เอาเอาลบลบลบ <chuckles>
ทุกคนไปที่ประตู
อ่ามา
อะไรเนี่ยคุณครูมาเฝ้าทำไม มา
เปล่าเราเอาเอาเอาของมาฝากจริงจังไง
อ๋อ
อืม
เฮ้ยทำไมมาทุกตัว
อะไรอะอ๋อไอ้ไอ้
มันจะแทงคอเราแล้วอ่ะ
ขาเอเลี่ยนมาแล้ว
คุณดิวมามามา อ้าวคุณดิวเจอคุณดิวแล้ว เห็นแววตาคุณดิวแล้วเห็นแล้วคุณดิว เขาไปทำไม
ตามตามเข้ามาเร็ว
ไปทำไม
เดี๋ยวกิฟเขายังไม่อยู่เลย
ไป
ระวังกับ
ทำไม
ลินจังไหมมาก่อนตามเข้ามาก่อนประตูประตู
ดักระวังกับดัก
กิฟอยู่ไหน
มามา
กิฟอยู่ไหน
มาขึ้นมาเร็วเร็ว
ข้างหลัง
กิฟอยู่ไหน
แกนี่
มานี่นี่นี่
ขวาครับขวา
ไปล้างล้างล้าง
ตาย
นี่ไงมามามา
ข้างหลังครับข้างหลัง
ลินจังเข้ามา
นั่นแหละตรงไปเลยครับตรงตรงไปเลยตรงไปเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่
มามามา
นิวคุงเราต้องไป
นี่คงไหวไหมนี่คงไหวไหม
ต้องไปช่วยนิวคุง
ไหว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 
เฮ้ยทำอุ๊ยระวังระวังพี่ลินระวังระวัง
ดีแล้วนะ
อ่ะ
นิวคุงรอดไปแล้ว
เฮ้ย คุงรอดแล้วเหรอ
หนีหนี
ออกไปแล้ว นิวคุงออกไปแล้วครับ แล้วทำไมมันกลายเป็นวิ่งออกไปตก map ไปเลย
กำ
เอ้า ใครวิ่งออกไปแล้ว
เขาเขาเขาโอ้ย
เอื้อ อ๋อ
เฮ้ยโดนเหรอ
ลิจังเหลือลิจังเราออกอีกประตูเลยคุณครูเฝ้าประตูนี้
ซ้ายขวาประตูอยู่ไหน
ไม่เห็นว่ะ
บอกหน่อยวับบอกหน่อย
เอาแล้วเมื่อกี้ลิจังไม่ตามว่ามาดีๆแล้ว
ดูไม่
ตรงไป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 รอรอไปรอไปนั่นแหละรอรอกำแพงรอกำแพงไป
ดูไม่ได้ครับ มัน มันเห็นเหมือนพี่ดิน
ตะกี้เขา
จะ
ติมันจะขึ้นในแบบลินจังต้องสังเกตให้ดีๆแล้วจำทิศให้ได้อ่ะขวาขวาขวา
เขายังไม่ฮิวตัวเองเลยยืนฮิวแป๊บนึงดีกว่า
ฮิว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  จังนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จริงจังมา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 โดนตุ๋ยไปจริงจังเร็ว ตุ๋ยตูดตุ๋ยตูด
ลิจังอย่าเปิดตัว
ลินฮิวดีกว่า
อย่าวิ่ง
ผิดทางแล้ว
มา
คุณกิฟหลุดปากอ่ะ
วิ่งผีเนี่ย
มา พาอุ้มพาวิ่งพาวิ่งพาวิ่งมามา
คุณครูไหนๆก็จะหนึ่งหนึ่งแล้วคุณครูก็อ่อนให้ผู้หญิงไม่ได้เหรอ
อ่าอ่า
เออ
ปล่อยปล่อยอ่ะเรื่องอะไรนะเป็นปลาปะ
ไหนปล่อยยัง
spacebar spacebar
ยังทำไมไม่เห็นปล่อยเลยอ่ะ
ให้หลุดก่อนครับ
spacebar ป่ะคุณครู
ปล่อยใช่กด spacebar แล้ว
คุณครู ผมหน้าประตูแล้วเราไฟกันหน้าประตูอ่ะ
ไปกันนะประตูคือ
จะไขว้ยังไง นี่ <chuckles>
คุณครู
ไปไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ลิ้น
ลินจังเวลาเดินผ่านช่องแคบแบบบางที spacebar ได้นะมันจะเอาอะไรมาบังตัวเอง
เออใช่ไหมใช่ใช่ใช่
อืม ตรงไปตรงไปตรงไปขวาไม่ไม่ไม่เลี้ยวไม่ ตรงไป
ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ
จะเรียกไปฮิวไง
ตรงไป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 
เดี๋ยวไปฮิวอะไรฮิวเลือดอ่ะ
เออฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บคุณครูฮิวแป๊บมาดิคุณครู
<chuckles> แป๊บ
นั่นแหละฮิวนั่นแหละฮิว <laughs>
หิวเลยหิวเลยหิวเลย
เอามันหมดแล้วพยาบาลหมดคุณครูเร็ว
อ้าว คุณครูบ๊ายบาย
ไม่ตายเลยนะมีการโบกมือด้วย
บ๊ายบาย
ที่ ร้ายกาจจริงๆ
เย้ครูอ่อนให้รู้สึกเป็นพระ
ไม่
อืม
โอ้โฮ ทำไมแต้ม
ครูอ่อนให้
ความเที่ยว
ดูแต้ม
สองพันแปด
แต้ม
เป็นการจากลาที่ดี
อืม
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณวับดูคะแนนคุณวับ
เอ๊ะ
คุณว่าสองพัน
คุณวับรีบตายอย่ารีบตาย
ทำไมแต้ม แต้ม
ไม่เป็นไร
สิ
ผมเยอะสุดแล้วนะเนี่ย
นะทุกคน
อะไรนะ
แต้มผมเยอะสุดแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
สนุกมาก นี้โอเค เที่ยงคืนกว่าแล้ว
ไปครับ
เราคง
ดีจ้า
บายบายทุกคน
สวัสดีมา
เพื่อ
มาดิมาดิมาดิ โกรธมาโอ้โห